อุ้ยไอ้จุก
เอาพ่อจะหอมน้องเอาหอมพี่รวยทั้งนั้น
พ่อ เช็ดเองก็พอ
เอาพ่อจะหอมน้อง
อื มแบบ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 
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ยไม่อยากให้พ่อหอมน้องนะครับ ดูครับดูครับอ่ะพ่อหอมมาเฟียค่ะพ่อหอมมาเฟีย
พ่อหอมเพียง
อ่ะมาเฟียเฟียพ่อหอมไปเฟียให้พ่อหอมไป
ไหนพ่อหอมแม่งเร็ว
พ่อหอมมาเฟียไป ดูครับพี่รวยจะให้พ่อหอมคนเดียวครับดูครับ ห่วงน้องครับดูครับ ดูครับดูครับห่วงน้องครับ
โอ้มาพ่อหอมมาเออพ่อจะหอมทั้งสอง
<laughs> อ่ะพ่อหอมอ่ะพ่อหอมเอออ่ะพ่อหอมน้องหน่อย
มาไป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 มาพ่อใช่ไหมมา
เออ โอ้ยไม่ให้พ่อหอมน้องครับโหดมากครับ ดูครับไอ้อ้วนครับห่วงครับ
มาโอ้โห
โอ้โหจับน้องก็ไม่ได้ครับ
มามามา
อ่า
เดี๋ยวชนเนี่ยตุ้มเนี่ย
เนี่ยพ่อจะกินข้าวเนี่ย
โอ้เดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก
อืม มาเฟียไม่ดื้อค่ะ มาเฟียไม่ดื้อค่ะดูดินะมาเฟียไปทิชชู่ไปแล้ว
พ่อหอมมาโอ้มานี่มา
เออพ่อหอมน้องแหม โอ้ยมาเฟียไม่ดื้อค่ะไม่ดื้อค่ะ
ไหว นะคะ
เออ
อุ้ย
พ่อรักพี่รวยคนเดียวครับให้พ่อรักพี่รวยคนเดียวครับ
มาเอา เฟียมานี่มาแล้วมา
ไปมาเฟียหาพ่อไป
เดี๋ยวมาหาทั้งสองมา
ไป
ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย
มืออาร่วมมาเฟีย ไป พี่รวยใช่น่ะ
โอ้มามาเฟียมามาแล้วอันนี้อันนี้
ดูพี่รวยใช่น่ะ เออ ดูสิน่ะ
แล้วก็ได้ชูมา อืม
อือหือ เอาไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
มาแล้วเฮ้ยพี่รวยไปแล้วมาพ่อเลยมา
ไปให้ไปนั่งตักไปนั่งตักพ่อไป
มาหอมเร็วมา มาเร็วเร็วมา
แล้วพี่รวยไปแล้วไป รวยให้น้องเข้ามั่งสิ ให้น้องเข้าใกล้พ่อมั่งสิ
ยายมาแล้ว
อืม <laughs> กลัวพ่อจับน้องนะครับดูครับเออดูครับดูครับ เอ้ยดูครับดูครับเออ เดี๋ยวก้นก็ชนโต๊ะน่ะ
มาโอ้มา
อืมอ่ะหอมพ่อหอมเฮ้ย ห่วงครับห่วงครับ เฟียมาแล้ว เฟียจะกินอะไรไม่รู้นะ
ได้ชู
มา เออ เร็วว้ายดูพี่รวยสิเนี่ย ดูพี่รวยสิเนี่ย ดูสิเนี่ยนิสัยไม่ดีเนี่ย ฮะ เออ ดูสิเนี่ยพ่อจะได้กินไหมเนี่ยข้าวนะ พ่อจะได้กินไหมเนี่ยข้าวอ่ะมาเฟียมานี่มาลูกมาเฟียไม่อยู่นิ่งนะครับเฮ้ยพ่อซ่อนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยที่ชูหาย เฮ้ย เฟียเฮ้ย รวยเฟียว่าไง ดู
ฮะฮะฮะ
นั่น
ฮะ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 เปลี่ยนอะไรมาเลย
อื
โอ
มพ่อไม่ทำครับพ่อไม่ทำครับพ่อรักค้รับ อ
นี่นี่อันนี้อ่ะอันนี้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 
ืม
ว้าย
<laughs> เอา พ่อจะหลอกน้องมาหาเนี่ย
อะไร
เอา พี่รวยนี่เกินไปเออเอาเลยพ่อ เอาเลยอย่างนั้นเลยพ่อ เออ อย่างนั้นแหละพ่อ วาย
พากันเปื้อนโอ้โหเวลากินข้าวต้องอย่างนี้ครับ
ไม่รู้เรื่องอะ ไม่รู้เรื่องนั่นน่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ <laughs> มาเฟีย มาเฟียเอาไหมลูกเอา ดูสิครับดูเขาทำสิครับดูครับ ว้ายอยู่ไหนอะเอ้ย เออ โอ้ย
เอา
ไปแล้วเอามาเฟียไปแล้ว <laughs> มาเอาตอนไหนอะ
ไปแล้วบ่ได้บ่ได้สนใจนะ มาแล้วมาอันนี้อ่ะ
โอ้ เร็วจริงๆเลย
มาแล้วอันนี้อ่ะ
โอ้โห